โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เป้าหมายต่อไปคือประเทศต่อไปนี้ เผยความลับจากผู้ทรงภูมิปัญญาต่างมิติ เตือนถึงการปล่อยคลื่นพลังงานลบ ระวังเรื่องแผ่นดินไหว ภัยพิบัติทางน้ำ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ลองคิดดูให้ดีอะไรจะเกิดขึ้น ถ้ามีการปล่อยคลื่นโจมตีประเทศในแถบภูมิภาคนี้ นี่คือเรื่องราวที่เพิ่งจะได้เรียนรู้มาจากการสนทนากับผู้ทรงภูมิปัญญาต่างมิติ หลังจากที่ได้ถามท่านไปว่า จากสงครามยูเครน สมรภูมิถัดไปคือประเทศในแถบบ้านเราใช่ไหม ท่านตอบว่าใช่แล้ว ถามท่านว่าจะเกิดขึ้นกับประเทศใด ท่านนิ่งไม่ตอบ ถามท่านต่อไปว่า ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ท่านส่ายหน้าพร้อมกับตอบว่า ใกล้ๆประเทศของเรา ถามท่านต่อไปอีกว่า ประเทศไหนหนอ ท่านนิ่งไม่ตอบ เอาใหม่ ถามท่านว่า สิงคโปร์ มาเลเซีย ท่านบอกว่า ใต้สิงคโปร์คือประเทศอะไร รีบตอบท่านว่า อินโดนีเซีย ท่านพยักหน้า เราอุทานว่า อะไรนะ อินโดนีเซียกระนั้นหรือ ท่านบอกว่า เขาจะใช้คลื่นในการกระทำความเสียหายให้กับเราและเพื่อนบ้าน เจ้าลองคิดดูสิว่า เมื่อเขาเปิดสัญญาณคลื่นมารบกวนการทำงานของระบบการสื่อสารทั้งหมด ประเทศจะตกอยู่ในภาวะใด จะมีไฟฟ้าใช้ไหม จะกดเงินได้ไหม จะจ่ายเงินกันอย่างไร จะส่งของให้กันได้อย่างไร ในเมื่อทุกวันนี้เราต่างอาศัยอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ในการทำงานทุกอย่าง ท่านบอกว่าตอนนี้ท่านกำลังยุ่งอยู่กับการควบคุมน่านฟ้า ด้วยการวางกองกำลังชาวดาวให้ได้ลงมาช่วยอยู่ใกล้กับโลกให้มากที่สุด ส่งผลให้ในวันนี้จะมีผู้พบเห็นยานบินมากมาย ท่านเตือนให้ระวังเรื่องแผ่นดินไหวและภัยพิบัติทางน้ำ ท่านบอกว่านาทีนี้ยังประมาทไม่ได้ จำเป็นต้องเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่ ท่านเล่าให้ฟังว่าหลังจากมีการทลายแหล่งฐานทัพของพวกเขา เราจึงได้ทราบว่าที่อินโดนีเซียมีการติดตั้งอุปกรณ์ ฐานปฏิบัติการที่หมู่เกาะแห่งหนึ่ง มีเกาะใหญ่อยู่ตรงกลาง มีเกาะเล็กล้อมรอบ ทางการเขาน่าจะทราบแล้ว แต่มันก็มีสองฝ่ายอยู่ในนั้น ท่านบอกว่าพวกเขาจะเริ่มปฏิบัติการกันแล้วล่ะ เราจำเป็นต้องเคลื่อนไหวให้เร็วที่สุด ชิงความได้เปรียบด้วยการโจมตีก่อน ทางต่างมิติกำลังดำเนินการกันอยู่ก่อนที่จะสายเกินไป การปราบปรามพวกนี้ที่หมู่เกาะนี้จะเป็นเช่นใดนั้นท่านขอไม่ตอบให้คอยติดตามสังเกตการเอาเองอินโดนีเซียประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่ราว 7,000 เกาะท่านคงจะต้องเร่งหากันให้ควักไปเลยพวกเขายังมีอาวุธลับอีกมากมายที่คุณจะไม่มีวันคาดคิดมาก่อนว่านักวิทยาศาสตร์นักวิชาการนักเคมีผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายจะกล้าคิดค้นทำขึ้นมาเพื่อทำลายชีวิตมนุษย์ด้วยกันเราไม่รู้หรอกว่าหมาจนตรอกมันจะทำอะไรบ้างอย่าลืมนะว่าคลื่นคือตัวตัดสินแพ้ชนะรอดไม่รอดมันอยู่ที่คลื่นคลื่นประจำตัวของแต่ละคนจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราเองรักษาคลื่นดีๆเอาไว้นั่นแหละคือสิ่งเดียวที่ต้องทำในยามหน้าสิ่วหน้าขวานนี้ นี่คือที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านพร่ำสอนมาเทวดาก็ไม่ทอดทิ้งอุตส่าห์ไปหาคลื่นเสริมมาให้เหมือนเติมวิตามินให้เราในยามที่เรารุกหนักเชื่อเถอะว่าสุดท้ายมันก็จะไม่เหลืออยู่ให้มากวนใจเราได้หรอกถ้าเราเป็นมวยกันตั้งแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องให้เป็นห่วงหัดใช้คลื่นดีๆของเราเข้าสลายมันหัดสร้างคลื่นดีๆไว้คุ้มกันตนเองหัดรับคลื่นดีๆที่ส่งมาให้เป็นตัวเสริมหัดมองทุกอย่างเป็นลิเกเป็นหนังเป็นละครลิงจิตจะได้ไม่หวั่นไหว ยังไงคุณก็ต้องรับชมการแสดงที่จะมีขึ้นมีแสดงในทุกสถานที่ในที่บ้านในที่ทำงานในจอทีวีพวกเขาต้องงัดเอาออกมาให้หมดความชั่วร้ายกี่ขดกี่ขดที่ซุกซ่อนอยู่จะเลื้อยออกมาเองเพราะมันอยู่ไม่ได้มันร้อนรนมากให้ทำความเข้าใจเสียตั้งแต่ตอนนี้ให้ปล่อยวางให้ได้หัวเราะให้บ่อยการแผ่เมตตาอุทิศบุญและการขออโหสิกรรมจึงใช้ได้ตลอดกาลเรื่องสงครามโลกครั้งที่3นั้นมีเทวดาใจดีท่านประกายเพชรเมตตามายืนยันให้ว่าโถเอ้ยมันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้กันอีกเหรอ ก็เลยขอสรุปให้ฟังดังนี้สงครามโลกครั้งที่3เป็นสงครามที่เกิดขึ้นโดยผู้ก่อสงครามนั้นเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากกลุ่มคนที่ก่อสงครามโลกขึ้น2ครั้งก่อนหน้านี้ครั้งที่3นี้ได้มีการวางแผนกันมาอย่างดีเพื่อการันตีชัยชนะบางท่านอาจจะไม่ทราบจะขอยืนยันด้วยข้อมูลหลักฐานมากมายที่ใครๆก็สามารถหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตว่าสงครามโลกทั้งสองครั้งมีคณะบุคคลอยู่เบื้องหลังสร้างความร่ำรวยมหาศาลให้กับพวกเขา ทั้งสองฝ่ายที่รบกันต่างต้องกู้ยืมเงินจากตระกูลรอธไชลด์มาทำสงครามทั้งสิ้น ภายหลังสงครามในหลายประเทศ เช่นอังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส ต้องเป็นหนี้5พี่น้องตระกูลรอธไชลด์ที่กระจายตัวกันไปเปิดธนาคารที่5ประเทศหลัก พูดง่ายๆว่าหลังสงครามคนทั้งโลกต้องทำงานกันหนักเพื่อจ่ายภาษีให้รัฐบาลของตนมีเงินใช้หนี้ เงินคงคลังของรัฐบาลไทยก็หมดเกลี้ยงเช่นกัน จนเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำมาซึ่งการก่อรัฐประหาร ยึดอำนาจการปกครองจากกษัตริย์ โดยคณะราษฎรที่กลับมาจากการไปถูกล้างสมองที่ยุโรป จ่ายโดยเงินหลวงนั่นเอง ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่ควรติดตามศึกษาอย่างยิ่ง เพราะมันมักจะซ้ำรอยเดิม ดังรอยกรรม ที่เราต่างต้องมาเกิดกันในชาติแล้วชาติเล่า เพื่อแก้ไข ก็ไม่เห็นจะแก้กันได้สักที จากนาซีก็ผันตัวมาเป็นนาซากระทำการต่างๆมากมาย เพื่อยึดครองโลกนี้ไว้ใต้อุ้งมือ พวกก่อสงครามยังอยู่กันครบ เมอร์เคิลของเยอรมนีก็คือลูกสาวของฮิตเลอร์ นางฮิลคือลูกนอกสมรสของเดวิด ร็อกกี้เฟลเลอร์ มิเชล ไมเคิล คือทายาทของโมล็อก รอธไชลด์ก็ยังเป็นเจ้าของธนาคารกลางทุกแห่งในโลก รวมทั้งเฟเดอรัลรีเซิร์ฟของสหรัฐ มหาวิทยาลัยก็คือหน่วยงานของพวกเขาในการทำการศึกษาทดลองต่างๆ เพื่อได้คนของโลกไว้ใต้กำมือ ด้วยปฏิบัติการล้างสมอง สอนให้รู้ในสิ่งที่ต้องรู้ หลังสงคราม พ่อแม่ต้องออกไปทำงานในโรงงาน เพื่อใช้หนี้สงคราม เด็กต้องไปโรงเก็บเด็ก เพื่อฝึกให้เป็นผู้รับคำสั่งที่ดี โตขึ้นก็จะทำตามคำสั่ง เตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการทำงาน เพื่อสร้างความร่ำรวยให้กับคนกลุ่มหนึ่ง ที่ใช้คำว่าพัฒนามาเป็นตัวล่อให้ติดกับดัก ไม่ต้องกลัวว่าคนเหล่านี้จะฉลาดขึ้นหรอกนะ เขามีวิธีจัดการ การเกิดขึ้นของโทรทัศน์ คือวิธีการจัดการให้คนไม่ออกนอกลู่นอกทาง สื่อทุกชนิด หนังและเพลงก็เช่นกัน ต่างตกอยู่ภายใต้การบัญชาการของคนกลุ่มนี้เช่นกัน นักการเมืองก็ไม่ยากหรอก มันแบ่งเป็นสองพรรค และให้มันแข่งกัน ใครอยากชนะต้องใช้เงิน มาเอาจากเราไปสิ แต่ต้องทำตามที่เราบอก แค่นี้พวกนักการเมืองก็มาซุกอยู่ใต้ปีกแล้ว คนฉลาดระดับมันสมองเหรอ ง่ายมาก พวกนี้ต้องให้ทุนไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่เราควบคุมบงการอยู่เบื้องหลัง แล้วให้มันเรียนรู้เฉพาะที่เราอยากให้รู้ ที่เก่งกว่านั้นคัดมาทำสัญญาให้เข้าทำงานกับองค์กรใหญ่ๆ ที่เราโปรโมทและสร้างภาพออกไป แบบให้มันขี่หลังเสือแล้วลงไม่ได้กัน จะได้ควบคุมได้ง่ายหน่อย การทำงานก็อย่าให้มันรู้เยอะ ให้รู้เฉพาะส่วน และไม่ให้มันเข้าใกล้กัน สงครามโลกครั้งที่3จะต้องถูกปลุกปั่นโดยการใช้ประโยชน์จากความแตกต่างที่เกิดจากตัวแทนของกลุ่มอิลลูมินาติระหว่างไซออนิสต์ทางการเมืองกับผู้นำของโลกอิสลามสงครามจะต้องดำเนินการในลักษณะที่ศาสนาอิสลามหรือมุสลิมโลกอาหรับและลัทธิไซออนิสต์ทางการเมืองรัฐอิสราเอลทำลายล้างกันเอง ในขณะเดียวกันประเทศอื่นๆที่แตกแยกกันอีกครั้งในประเด็นนี้จะถูกกำจัดให้ต่อสู้จนถึงจุดที่เหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายศีลธรรมจิตวิญญาณและเศรษฐกิจเราจะปลดปล่อยพวกนิธิลิสต์และผู้ไม่เชื่อพระเจ้าและเราจะก่อให้เกิดความหายนะทางสังคมที่น่าเกรงขามซึ่งความน่าสะพรึงกลัวทั้งหมดนี้จะแสดงให้ประชาชนเห็นอย่างชัดเจนถึงผลกระทบของความต่ำช้าโดยสิ้นเชิงต้นกำเนิดของความป่าเถื่อนและความวุ่นวายนองเลือดที่สุด จากนั้นทุกหนทุกแห่งพลเมืองซึ่งมีหน้าที่ปกป้องตนเองจากนักปฏิวัติชนกลุ่มน้อยในโลกจะถูกกำจัดผู้ทำลายอารยธรรมเหล่านั้นและฝูงชนที่ไม่แยแสกับศาสนาคริสต์ซึ่งวิญญาณแห่งลัทธิเทวนิยมซึ่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปจะปราศจากเข็มทิศหรือทิศทางกังวลถึงอุดมคติแต่ไม่รู้ว่าจะบูชาที่ไหนก็จะได้รับแสงสว่างที่แท้จริงผ่านการสำแดงหลักคำสอนอันบริสุทธิ์ของลูซิเฟอร์ที่เป็นสากลซึ่งในที่สุดก็นำออกมาสู่สายตาสาธารณะการสำแดงนี้จะเป็นผลจากขบวนการปฏิกิริยาทั่วไปซึ่งจะติดตามการทำลายล้างของคริสตศาสนาและความต่ำช้าทั้งถูกพิชิตและทำลายล้างในเวลาเดียวกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ